สำหรับน้องม ห้า นะครับ เด็ก หกสิบเก้า นะครับ อยากจะเข้าวิศวะนะครับ จะต้องวางแผนยังไงทั้ง สี่ รอบ เดี๋ยวเราลองมาคุยกันครับ รอบที่หนึ่งนะครับ รอบ portfolio นะนะครับ ก่อนอื่นเลยน้องต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่ารอบ portfolio เนี่ยนะครับ มันคือการแสดงให้เห็นว่าน้องเนี่ยมีความสนใจในคณะวิศวะของมหาลัยที่น้องอยากจะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะทำประมาณ สิบ หน้า เอ สี่ นะครับผม แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละมหาลัยนะครับ คราวนี้นะครับในพอร์ตของน้องๆเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือผลงานทางวิชาการนะครับ เช่น น้องอาจจะผ่านค่ายสอวนมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือน้องอาจจะมีการส่งเข้าประกวดผลงานทางด้าน robotic นะครับนะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสาขาพวก robot อย่างนี้เป็นต้นครับ และสองนะครับน้องควรจะผ่านค่ายวิศวะต่างๆนะครับ ทั้งที่ภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นนะครับนะ และเกี่ยวข้องกับสาขาที่น้องสนใจจะเข้านั่นเองครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นคือน้องควรจะต้องสร้างความประทับใจในตัวน้องนะครับ ให้กับอาจารย์ผู้สัมภาษณ์นั่นเองครับ